The Masterpiece Super Tuning จูนจิต สถานโลก บทที่หก ว่าด้วยโลกใบนี้ พวกเราที่รักทุกคน เราต่างโหยหา ความรู้แจ้งของชีวิต มานานแสนนาน นับตั้งแต่วิวัฒนาการของ จิตวิญญาณของเรา เริ่มต้นจาก ฝุ่นธุลี ซึ่งล่องลอยและกระจัดกระจายฟุ้งทั่วทั้งจักรวาล จากอนุภาคทางพลังงาน กลายเป็นสสาร และจิตสำนึกรู้ในที่สุด วิวัฒนาการจากกรดอะมิโน หรือว่าพลาสมาที่เราเรียกว่า จุลินทรีย์แห่งชีวิต จนกลายเป็นธาตุรู้ และมนุษย์ผู้มีวิวัฒนาการทาง สติปัญญาจนถึงทุกวันนี้ พวกเราที่รักทุกคน โลกใหม่ คือลมหายใจของมนุษย์ ผู้ค้นพบ วันเวลา แห่ง ชีวิต ผ่านสัจธรรมและการหล่อหลอมตัวเอง จากประสบการณ์แห่งความเป็นมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติเกิดขึ้นมาตลอด ในช่วงเวลาที่ผ่านมา หลายล้านปีหรือนานแสนนานจากอดีตที่ ไม่มีจุดเริ่มต้น จากอดีตแทบจากอดีต ที่แทบจะไม่มีจุดเริ่มต้น จนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นการเดินทาง ที่ยาวไกล และไม่มีที่สิ้นสุดแห่งกาลเวลา พวกเราที่รักทุกคน มันคือช่วงเวลา สำคัญ ของความรู้สึกของจิตวิญญาณดวงนี้ ที่เราจะต้องรู้สึกถึง คุณสมบัติดั้งเดิมของเรา ที่เป็นธาตุรู้และวิญญาณอันบริสุทธิ์ การ เปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญในวันนี้ มันคือการ พลิกฟ้าคว่ำดินพลิกคว้าคว่ำดิน มันเป็นการพลิกขั้ว ของ ของโลกและจักรวาล ที่จะทำให้จิตสำนึกของมนุษย์ ได้ถูกเปิด รหัสลับ สู่อิสรภาพที่แท้จริง ดาวเคราะห์โลกถึงเวลาแล้ว ที่จะ เชื่อมต่อกับพลังอำนาจอันลึกลับของความรู้แจ้ง ถึงเวลาแล้วที่เราจะ เข้าถึงการหยั่งรู้ชีวิตอย่างแท้จริง ไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดยั้งประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ แสงแกมมา กว่า สี่สิบ เฮิรตซ์กำลังเคลื่อน เคลื่อนตัว ข้ามผ่านจักรวาลอันไกลโพ้นและไหลไปทั่ว และไหลไปทั่วทั้งโลกอย่างอิสระ มันคือยุคทอง ของการ ค้นพบ หรือหยั่งรู้ที่แท้จริงของมนุษยชาติทุกคน พวกเราที่รักทุกคน สายพันธุ์ของมนุษยชาติ ที่วิวัฒนาการมาจากฝุ่นธุลี และเรียงร้อย มาเป็น ดี เอ็น เอ ผ่านสสาร ที่เป็นกรดอะมิโน หรืออนินทรีย์สาร อินทรีย์สารในที่สุดจนถึงสภาวะที่เป็นอะตอม เป็น ระดับของอิเล็กตรอนพลังงาน เป็นระดับของประจุบวกประจุลบ และ เป็น ธาตุรู้ในที่สุด การสั่นสะเทือน ในระดับจิตสำนึกรู้นี้ คือการเริ่มต้น ที่จะค้นพบหรือหยั่งรู้ตัวเองของพวกเราทุกคน พวกเราที่รักทุกคนผมเชื่อว่าเรา มีเวลาไม่มากนัก สำหรับการมาเกิดที่นี่ และมาใช้ชีวิตในวันนี้มันเป็นช่วงเวลาสำคัญ ที่เรายังคงมีความหวังท่ามกลางความทุกข์ยากครั้งใหญ่หลวง ในวิกฤตที่โลกกำลังเผชิญอยู่ และตอนนี้ หลายคนอาจจะต้องตีตั๋วกลับบ้าน ไปยัง โลกแห่งแสงสว่าง อันเต็มไปด้วยความรุ่งโรจน์และความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง เราจำเป็นต้องแบ่งปันความรู้ และประสบการณ์ ที่ยอดเยี่ยมนี้ให้กับกันและกัน เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่สามารถ ปฏิเสธภารกิจ หรือความรับผิดชอบอันใหญ่หลวง ที่มีต่อจิตใต้สำนึกหรือมีต่อตัวเราเองลองค่อยๆหายใจเข้าไปลึกๆสัมผัสกับความรู้สึก ที่เรากำลัง ตระหนักรู้กับตัวเองอย่างลึกซึ้งด้วยความเคารพรักผมเชื่อว่าเรากำลัง รีเซ็ต ระบบชีวิตของเราใหม่ และโลกกำลังรีเซ็ตตัวเราเองเพื่อที่จะทำให้ วิวัฒนาการของ จิตใต้สำนึก บนดาวเคราะห์ของบนดาวเคราะห์โลก มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สภาวะใหม่ที่สูงส่งและสมดุลที่สุด ผมอยากให้พวกเราเรียนรู้ที่จะสัมผัสกับ จิตวิญญาณของตัวเองอย่างแท้จริง เรียนรู้ที่จะรู้สึกถึง ความ เร้นลับของชีวิต ที่ถูกส่งทอดผ่านยีน ดี เอ็น เอ โครโมโซม ซึ่งเป็นรหัสพันธุกรรม ที่ทำให้เรา แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นอย่างสิ้นเชิง ผมอยากให้พวกเรารู้สึก รู้สึกกับ ความรัก รู้สึกกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความ ปรารถนา อันงดงาม รู้สึกกับชีวิต ที่คุณกำลังรู้สึกกับมัน ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่แล้ว ในนี่คือความจริงเดียวที่เรามีอยู่ พวกเราทุกคนกำลังก้าวไปสู่อนาคตด้วยความรู้สึก ที่เรากำลัง สัมผัส ความคิดไม่มีอยู่จริงมันเป็นเพียงรูปการที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เรากำลัง กำลังอะไรกำลัง กำลังตกอยู่ในสภาวะ ของการ ปรุงแต่ง ที่เกิดขึ้นจาก จิตใต้สำนึกนั่นเอง พวกเราที่รัก เรารู้สึก ถึงพลังอำนาจ ที่แสนมหัศจรรย์ ผ่านลมหายใจ ผ่านความรู้สึก ผ่านสำนึกรู้อันสูงส่งและเป็นอิสระจากความคิด ได้ก็ต่อเมื่อ เรารู้ว่าความจริงคือขณะปัจจุบัน ปัจจุบันขณะ คือความรู้สึกของการตื่นรู้อย่างแท้จริง เพียงแค่เราอยู่กับความ สงบ ความ ตระหนักรู้ และการ เชื่อมโยงภายในของเรา เราจะค้นพบ พลังอำนาจอันลึกลับและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา ใช่ เรากำลังสัมผัส กับ จิตใต้สำนึกของเราอย่างแท้จริง โลกวันนี้อาจจะแตกต่างจาก ช่วงเวลาที่ผ่านมา และแตกต่างจากช่วงที่เรา ได้ลืมตาขึ้นมองโลกในเมื่อในเวลาเมื่อ หลายสิบปีก่อน มันกำลังเปลี่ยนไปสู่สภาวะใหม่ที่เราเรียกว่าท่ามกลางวิกฤตมักจะมีโอกาสและความหวังที่ยิ่งใหญ่ ถูกจุดให้ลุกโชติช่วงเพื่อรอคอยมวลมนุษย์ผู้ ล้ำเลิศ ที่จะก้าวไป ถึง พวกเขาจะได้อิ่มเอม และสัมผัสกับ ความรุ่งโรจน์แห่งชีวิต ท่ามกลางวันคืน อันมืดมิด ที่เรากำลังผ่านช่วงเวลาที่อ่อนล้าการต่อสู้ทางจิตวิญญาณอย่างไม่มีเงื่อนไข และเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวตามลำพัง แต่เรายังรู้สึกถึง ความรัก การมีกันและกัน หรือความ รู้สึกที่ยิ่งใหญ่ ที่เราต่างไว้วางใจ ในชีวิตของเราอย่างแท้จริง มันเกิดขึ้นเมื่อเรา รู้สึกถึง จิตใต้สำนึกของเราอย่างลึกซึ้ง ผมอยู่กับความสงบ อยู่กับความรู้สึกดื่มด่ำของชีวิต และกำลังย้อนเวลาไปสู่ช่วงวิวัฒนาการในอดีต ที่เราเป็นแค่ฝุ่นธุลีเป็นเพียงอนุภาค ของคอสมิกหรืออนุภาคของจักรวาลที่ล่องลอยไป ทั่วทั้ง ทั้งโลกและจักรวาล มันรู้สึกถึงความสงบ รู้สึกถึงชีวิตชีวาที่ไร้ตัวตน รู้สึกถึงการ ดำรงอยู่ซึ่งเป็นอิสระ อย่างลึกซึ้ง การตื่นขึ้นในช่วงที่เป็นเพียงฝุ่นธุลี หรืออภัสราพรหมที่เราอาจหมายถึงผู้มีแสงสว่างในสนามพลังงาน กำลัง ทำให้ผมรู้สึกย้อนไปสู่ ธรรมชาติ ดั้งเดิม ซึ่งพวกเราทุกคนก็เป็น ก็ก็เคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาก่อนโปรดไว้วางใจในจิตวิญญาณโปรดไว้วางใจในตัวเอง และโปรดเข้าถึงปาฏิหาริย์ แห่งความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของพวกเราทุกคน กระบวนการ ชำระล้าง กระบวนการเปลี่ยนผ่านในระดับของชีวิตจิตวิญญาณผ่าน ดี เอ็น เอ และชำระล้าง รหัสกรรมที่เกิดขึ้น จากสภาวะที่เรา กระทำหรือเราได้รับล้วนแล้วแต่เป็น สิ่งที่เราจะต้อง เรียนรู้และปรับความสมดุลให้เข้ากับสภาวะใหม่ พวกเราที่รักทุกคน เรากำลังรู้สึกกับชีวิตมากขึ้น และความรู้สึกนี้ จะดำรงอยู่ในระดับของชีวิตผ่านลมหายใจของพวกเรา อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตั้งแต่วินาทีนี้และตลอดชั่วนิรันดร์ ผมรู้สึกถึงชีวิต ทุกลมหายใจ รู้สึกถึง ความปรารถนา และความใฝ่ฝัน ที่จะทำให้เรา อย่างรู้ในชีวิตอยู่ทุกลมหายใจ มันเป็นการตื่นโพลง หรือปิ๊งแวบทางจิตวิญญาณที่ทำให้เรารู้แจ้งในชีวิต ที่เราให้ที่ทำให้เรา น้อมรับ กับรหัส แสงสว่างหรือจิตใต้สำนึกที่สูงส่งขึ้นจากความถี่ที่เปลี่ยนไป มันเป็นความถี่ที่เข้มข้น อันนำพาเราไปสู่อันนำอันจะนำพาพวกเราทุกคนไปสู่ความสงบกระบวนทัศน์ใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการกับโลก ที่กำลังฝ่าฟันวิกฤตด้วยมนุษย์ด้วยมวลมนุษยชาติด้วยมนุษยชาติทั้งมวลโดยมนุษยชาติทั้งมวลที่จะ ข้ามพ้นขีดจำกัดในระดับของ ความคิดสู่สติปัญญาอย่างแท้จริง พวกเราที่รัก เราอยู่เรามาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะใช้ชีวิต และเติมเต็มประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ของความเป็นมนุษย์นั่นเอง ผมกล่าว เรื่องราวเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหนังสือมากมายที่ ได้ถ่ายทอดรหัสลับของจักรวาล มาสู่ พวกเราทุกคน ตัวเองรู้สึกถึงผมเองรู้สึกถึง ความใฝ่ฝัน ที่เปล่งประกาย เจิดจ้า มันไม่มีวันหมดอายุ และเป็นความรู้สึกที่ไม่มีเงื่อนไข เต็มไปด้วยความเมตตา ความสงบ ความ ซาบซึ้งชีวิต และความดื่มด่ำ แห่ง แห่งความมีอยู่ของเรา ผมจำคำพูดของนิโค นิโคลาเทสลาภาษาสะกดภาษาอังกฤษ N I K O L A อ่านว่านิโคลา เทสลา T E S L A ที่เกิดขึ้นซึ่งมีชีวิตอยู่ใน ช่วง สองพัน พศสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เขากล่าวว่าความตายไม่มีจริง ด้วยความรู้สึกนี้แม้นความกลัวจะหายไปแต่จงจำไว้ว่าไม่มีใครตาย พวก พวกเรากลายร่างเป็นแสงสว่างและยังดำรงอยู่ต่อไป ความลับก็คืออานุภาพของแสง หรือพลังงานจะกลับคืนสู่สภาพเดิมซึ่งมันสอดคล้องกับกฎทฤษฎีสัมพันธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ที่ว่าด้วย E เท่ากับ เอ็ม ซี square นั่นหมายถึงสสารและพลังงานไม่มีวันสูญสลายเพียงแต่แค่เปลี่ยนสภาวะของมันจาก น้ำกลายเป็นน้ำแข็งจากน้ำแข็งกลายเป็นไอน้ำจากไอน้ำกลายเป็นก้อนเมฆจากก้อนเมฆกลายเป็นหยาดฝน และจากหยาดฝนโปรยปลายลงกลายเป็นมหาสมุทรนี่คือสภาวะสูงสุดที่เรากำลังค้นพบตัวเราเอง เรากำลังรู้จักชีวิตของเรา เรากำลังรู้สึก ถึงการค้นพบความจริง ที่ลึกซึ้งที่จะนำพวกเราทุกคนสู่จิตวิญญาณและความ มหัศจรรย์ของชีวิต พวกเราที่รักทุกคน ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องอัปเดตกับตัวเราเองอัปเดตกับดาวเคราะห์โลกดวงนี้ มันหมายถึงการรีเซ็ตระบบจิตใหม่ ไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแล้วที่เราจะต้องเปิดเผยตัวเองออกมาว่าวันนี้ เรากำลังเข้าสู่สภาวะใหม่ของชีวิต ชีวิตที่เราเป็นผู้ลิขิตด้วยตัวเราเอง ชีวิตที่เรา จะต้องผ่านช่วงเวลาที่สับสน ชีวิตที่เราจะต้อง กล้าหาญ ที่จะจริงใจ แสดงออกมาจากแสดงความซื่อสัตย์ของเราออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ในดวงวิญญาณของเรา สัมผัสกับความรู้สึก ที่เป็นอิสระจากความคิดแค้นชิงชัง ซึ่งเราต้องกระทำสิ่งนี้ให้สำเร็จสลาย ขั้วความรู้สึกผิดความรู้สึกเจ็บปวด แม้การยอมรับความจริงจะทำให้ชีวิตของเรารู้สึกทุกข์ทรมานแต่เราต้องผ่านความรู้สึกทุกข์ทรมานนั้นไปให้ได้เพราะมันเป็นเพียงมายาของสิ่งที่เรากำลังรับรู้จากประสบการณ์ที่เรากำลังยึดถือหรือเกาะกลุ่มอย่าให้มันกัดกินดวงวิญญาณของเราจนทำให้เรากลายเป็น จิตวิญญาณที่เจ็บป่วย เราพร้อมหรือยังที่จะเตรียมตัว เพื่อที่จะ เพื่อที่จะหยิบยื่น สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดให้กับตัวเอง หยุดสวดอ้อนวอน ร้องขอ แต่จงมาเริ่มลงมือที่จะทำในสิ่งที่มีคุณค่าเพื่อทำให้ดวงวิญญาณดวงนี้เขาเปล่งประกายแสงสว่างด้วยตัวเองไม่มีใครที่จะขัดเกลาหรือหล่อหลอมตัวเราเองได้ เท่ากับตัวเราเอง แสงสว่างที่แท้จริงมีอยู่แล้วในจิตใต้สำนึกหรือดวงวิญญาณของเราทุกคน ออกจากความรู้สึก ทุกข์ทรมานนั้นให้ได้ออกจากความสับสนออกจากความรู้สึก ล้มเหลวหรือความรู้สึกผิดพลาดซึ่งเป็นประสบการณ์ที่คอยกัดกินดวงวิญญาณของเราให้เศร้าหมอง ออกมาด้วยการให้อภัยออกมาด้วยความรู้สึกของความรักที่ไม่มีที่ไร้เงื่อนไข ออกมาด้วยความ ออกมาด้วยความสัมผัสกับจิตสำนึกใหม่ที่มันกำลังเปล่งประกายเหมือนแสงสว่างของดวงตะวันที่กำลังทอแสงในยามรุ่งอรุณ ความรู้สึกนี้ต่างหาก ที่จะทำให้พวกเราทุกคน ได้เข้าถึงโลกใบนี้อย่างแท้จริง การตื่นตัวครั้งยิ่งใหญ่ ยังดำรงยังดำยังดำยังคงดำเนินต่อไป ออกจากดราม่าออกจากความพิลี้พิไล ออกจากความรู้สึกโอดครวญ ออกจิตออกจากจิตสำนึกต่ำต้อย เพื่อให้เราหลุดพ้นไปจาก กระบวนทัศน์ของโลกในมิติเก่า ที่เต็มไปด้วยความ ขาดเขลาซึ่งเต็มไปด้วยความขาดเขลา และความหวาดกลัว นี่ไม่มีอะไรมากมายที่ เราจะต้องจดจำอดีตกำลังผ่านไป ให้เราได้ลืมเลือนแต่จงรู้สึกถึงขณะปัจจุบัน ด้วยสมาธิหรือจิตที่กำลังตื่นเบิกบานหรือลุกโพลงขึ้น หรือลุกโชติช่วงขึ้น เพื่อเป็น แสงสว่างให้ดวงวิญญาณดวงนี้ได้บรรลุถึงแก่นแท้ของตัวมันเอง นี่เป็นภารกิจสำคัญที่สุดต่างหาก วิญญาณของเราเป็นเสมือนหยดน้ำในมหาสมุทรแห่งจิตสำนึก ของพระเจ้าหยดน้ำนี้เป็นส่วนหนึ่งของคลื่นลูกใหญ่ คลื่นลูกใหญ่ที่ กระเพื่อมมหาสมุทรแห่งพระเจ้าหรืออานุภาพแห่งจิตวิญญาณให้เราสามารถเปล่งประกายชีวิตที่งดงามได้อย่างแท้จริง เราเป็นส่วนหนึ่งของ วิวัฒนาการ อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นส่วนหนึ่งของการ สั่นสะเทือนของอานุภาพของพระเจ้าตั้งแต่การประทุระเบิดของฝุ่นธุลีในจักรวาลที่เราเรียกว่าการ เกิดบิ๊กแบงหรือการเกิดจักรวาลขึ้นอานุภาพแต่ละตัว ได้ถูก สร้างขึ้น ในธรรมชาติของมันได้ได้ได้ถูกระเบิดขึ้นตามธรรมชาติของมันอานุภาพแต่ละตัวกำลัง วิวัฒนาการตัวมันเองอย่างมีลักษณะเฉพาะและเป็นเอกลักษณ์และทั้งหมด คือการสั่นสะเทือนขึ้นความถี่ ในระดับสูงสุดของพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้เรามาที่นี่เพื่อยกระดับ ตัวเราเองสู่ ประสบการณ์ที่สูงส่งที่สุดในระดับของความรักในระดับของการสื่อสาร กับจิตใต้สำนึก และแน่นอน เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราสามารถ สลายอัตตาตัวตน หรือความหยิ่งทรนงเข้าถึงความอ่อนโยนและความอ่อนและความนอบน้อมหรือความรักที่บริสุทธิ์เราจะค้นพบ พลังอำนาจอันบริสุทธิ์ เราจะค้นพบพลังอำนาจสูงสุดในระดับจักรวาล พวกเราที่รักทุกคน นี่คือช่วงเวลา ที่ผมกำลังรู้สึก ถึงจิตสำนึกใหม่ ที่มันเริ่มต้น จากการ เข้าถึงภายในอย่างแท้จริง มีชีวิตอยู่ด้วยความรักและปราศจากอคติ เรียนรู้ที่จะ ข้ามผ่านความเจ็บปวดที่เกิดจากความชั่วร้าย หรือความผิดพลาดที่เรา กำลัง ติดค้างอยู่กับความทรงจำในมายา สติสัมปชัญญะของเราจะถูกปลดปล่อยเมื่อเรา เป็นอิสระจากการกักขัง ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ของตัวเราเอง พวกเราที่รัก ผมกำลังสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคนเหมือนที่ผมกำลังสื่อสารกับตัวเองและจักรวาลกำลังสื่อสารกับพวกเราทุกคนมันคือการสื่อสารครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ที่ผ่านดวงวิญญาณในระดับของมนุษย์สู่ความรู้แจ้งในระดับจักรวาล ที่เราทุกคนจะต้องเปิดเผยและโปรดถ่ายทอดความลับความเร้นลับนี้ให้กับผู้คนที่เรารักให้กับเพื่อน ให้กับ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  ให้กับมวลมิตร ให้กับให้ให้กับมิตรสหายและ ผู้คนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ มันคือการฟื้นฟูครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์ ที่จะทำให้ ความ ทุกข์เข็นเป็นเพียงประสบการณ์ของความทรงจำ ในโลกมายา และเราจะต้องเป็นอิสระจากการถูกล่อลวงนี้ ด้วยความรักผมเชื่อว่าวันนี้ เราจะต้องตระหนักรู้ถึง ความ ความรุ่งโรจน์แห่งชีวิต หรือสติปัญญาอัน โชติช่วงชัชวาล ที่มันกำลังเปล่งประกายแสงสว่างออกจากหัวใจของเรา เรารู้สึกถึงความรัก เรารู้สึกถึงจิตสำนึกอันยิ่งใหญ่ ที่มันสั่นสะเทือนในระดับของ ความรู้สึกของเราตลอดเวลาทุกอย่างมีทุกสิ่งมีความเป็นไปได้ เพราะมนุษยชาติกำลัง ได้รับผลพวงอันยิ่งใหญ่ของการปรับเปลี่ยนของจักรวาลครั้ง สำคัญ และเราทุกคน คือดอกผลแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ มนุษยชาติหรือของจักรวาลนั่นเอง พวกเราที่รักทุกคน โปรดได้ สัมผัส กับความสงบเถิด โปรดได้สัมผัสกับความสงบเถิดเพราะความสงบคือดวงวิญญาณที่ ท่องที่ถ่องแท้ของพวกเราทุกคน เราจะไม่ จดจ่อกับสิ่ง ที่เคย ล่อลวงเรา เรามาที่นี่เพื่อที่จะทำภารกิจ ในการตื่นรู้หรือการหยั่งรู้ของชีวิตอย่างแท้จริงไม่ใช่หรือ เราทุกคนต้องการเข้าถึงตัวตนของเราอย่างแท้จริงไม่ใช่หรือ และที่สำคัญในระดับของพลังงานและจิตวิญญาณนั้นเป็นอมตะนิรันดร์ตลอดมาและ จะดำรงอยู่เช่นนี้ตลอดไปเมื่อเรา สามารถรู้สึกถึงการ จูนจิต super tuning ในระดับของจิตสำนึกรวมของชีวิตแล้วเราสามารถเชื่อมต่อกับ ความหยั่งรู้อันลึกซึ้งในระดับของจักรวาลได้ในที่สุด ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้ว ที่จะ บอกว่าเราต่างต้องคืนสู่สภาวะอันเป็นนิรันดร์ ไม่มีอีกแล้วที่เราจะ ต้องติดกับ หรือยอมจำนนด้วยการถูกครอบงำจาก ความคิด อีกต่อไป เราสามารถทำอะไรได้ในเวลานี้ ด้วยการเริ่มต้นใหม่ และด้วยการมองเห็นความจริงที่เหนือกว่า ในอดีตหรือในอนาคตเพียงแต่เราแค่อยู่กับปัจจุบันขณะด้วยความรู้สึก ของการหยั่งรู้ที่ลึกซึ้ง เท่านั้น เราจะเข้าถึง ช่วงเวลา ของอิสรภาพ ที่เร้นลับและทรงพลังที่สุดของ ตัวเราเอง พวกเราที่รักทุกคน ผมรู้สึก กับหัวใจของเรา รู้สึกถึงความรัก ที่มันอยู่ในลมหายใจของมนุษย์ มันอยู่ในลมหายใจของผม เหมือนที่มันได้อยู่ในลมหายใจของพวกเราทุกคน มันคือความรู้สึก ที่เป็นความงดงาม ที่เป็นความ บริสุทธิ์ ที่เป็นแสงสว่าง ที่มันกำลังเปล่งประกาย ของความกรุณาและความเมตตาที่บริสุทธิ์เหลือล้นออกมาจากจิตใต้สำนึก เรากำลัง ข้ามผ่านช่วงเวลา ของ อดีตซึ่งมันไม่มีจริง มันเป็นแค่ความทรงจำที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าเพียงแต่เราเข้าไปยึดถือและเก็บเกี่ยวมันไว้ด้วยความรู้สึก ของการให้ค่าและการตัดสินท่ามกลางความเจ็บปวด และความรู้สึก ผิดจนทำให้จิตสำนึกหรือสติสัมปชัญญะของเราถูกกักขัง และ ถูกครอบงำได้ แต่เมื่อเรา แต่เมื่อเรา ปลด ปลดล็อกโซ่ตรวน ของความรู้สึกทั้งหมดได้อย่างสิ้นเชิง ชั่วพริบตาในขณะนี้ นั่นหมายถึงว่าเราทุกคน กำลังค้นพบโลกใบนี้ ในสภาวะใหม่มันเป็นการตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่กำลังเปิดเผยขึ้นกับพวกเราทุกคน เกิดขึ้นกับผมเกิดขึ้นกับพวกเรา เกิดขึ้นกับจิตวิญญาณของมนุษย์ มากมายมหาศาลจากหนึ่งเป็นสองจากสอง เป็นสิบจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสนจากแสนเป็นล้านจากล้านล้านรวมกันเป็นอนันตสภาวะทั่วทั้งโลกธาตุและจักรวาลนั่นเอง นี่คือ โลกใบนี้ที่เราทุกคนจะต้องสั่นสะเทือนอนุภาคของอะตอม ดี เอ็น เอ อนุภาคของพระเจ้าที่อยู่ในระดับจิตใต้สำนึกอนุภาคของ เซลล์ ดี เอ็น เอ อนุภาคของธาตุรู้ ที่จะทำให้เราสามารถ ปลดล็อกตัวเอง ได้อย่างแท้จริง มันคือช่วงเวลาสำคัญที่สุด ที่เรากำลังสัมผัสกับสวงสวรรค์บนโลกมนุษย์ มันเป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดที่เรากำลังจะสั่นสะเทือน อนุภาพของความรักและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเราเพื่อค้นพบ และปลดปล่อยอิสรภาพขั้นสูงสุดให้กับดวงวิญญาณของเรา นี่คือการเปิดเผยครั้งสำคัญที่สุดที่ผมรู้สึกและสัมผัสเช่นเดียวกับพวกเราขอให้เราได้ใช้ช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่นี้เพื่อจะมีชีวิตอยู่ทุกลมหายใจบนดาวเคราะห์โลกตั้งแต่วินาทีนี้และชั่วนิจนิรันดร์ด้วยความรักจากหัวใจสวัสดีครับ